ก่อนโควิดก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ เพราะว่าจริงๆ คนไทยเนี่ยรู้จักแต่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าคิดไม่ออกว่ามาทำอะไร แต่ว่าพอหลังโควิดเริ่มผ่อนปรนมากขึ้น กลายเป็นคนไทยอยากจะออกไปเที่ยว การเดินทางในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็สวยงามมาก ก็เลยว่าเราน่าจะมีเรืออะไรที่พัฒนาตามไปด้วย แต่คอนเซปต์เราเนี่ยคืออยากจะให้มันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เราก็เลยดึงคอนเซปต์ของตุ๊กตุ๊กโบ๊ทตุ๊กตุ๊กขึ้นมาเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงตุ๊กตุ๊กต่างชาติแล้วคนไทยรู้เลยว่าประเทศไทยแน่นอน เราอยากจะ experience ว่าการเดินทางอย่างตุ๊กตุ๊กโบ๊ทบนบกเนี่ยมันมีความสนุกระดับหนึ่งแต่การล่องเรือตุ๊กตุ๊กโบ๊ทในน้ำเนี่ยมันก็แปลกแล้วเป็นแบบสีสันใหม่ เราก็เลยจะดึงคอนเซปต์ทุกอย่างให้มันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอะค่ะ ก็เลยเกิดเป็นตุ๊กตุ๊กโบ๊ทขึ้นมา ก่อนโควิดเนี่ยสถานการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งแบบประเทศไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างบูมเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าของเราแรกๆเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ เราก็จะมีการรับลูกค้าที่แบบตามโรงแรมท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าตามคลอง แต่พอเกิดหลังโควิดเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยน strategy มากขึ้นเนื่องจากกลุ่มลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ลูกค้าต่างชาติไม่ได้เข้า แล้วก็จะกลายเป็นเหมือนคนไทยเที่ยวแทนนะคะ ตอนนี้กลุ่มก็จะเป็น Family แล้วก็ดันให้ความสนใจกับเรือของเรามากขึ้นนะคะ คืออย่างความปลอดภัยที่สำคัญจะมีตัวชูชีพนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเรือลำหนึ่งนั่งได้10ท่าน ก็จะมีให้ครบสำหรับ10ท่านเลย แล้วก็มีสำหรับเด็กรองรับให้ด้วย เรื่องของตัวเรือเนี่ยเรามีประกันทำให้ทุกคนเลย ที่สำคัญเนี่ยเรามีของตัว CCTV ติดกล้องไว้ในห้องโดยสาร แล้วก็ตรงตัวเรือ ซึ่งเราสามารถเช็คได้เลยว่าตอนนี้เรือเราอยู่ที่ไหน แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็ดูได้เลยว่า real time นะคะว่าผู้โดยสารนั่งมีความปลอดภัยหรือเปล่า ก็อย่างปกตินะคะ เวลาลูกค้าเนี่ยจะลงที่สถานที่ต่างๆเนี่ยเรือก็จะไปจอดรออยู่ละแวกใกล้ๆ หลังจากที่ลูกค้าได้ช้อปปิ้งหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็แค่โทรศัพท์โทรหากัปตัน ซึ่งเราจะมีใบ confirm นะคะ เกี่ยวกับลูกค้าการจองอย่างเช่นใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กัปตันเบอร์อะไร ก็คือแค่โทรกริ้งเดียวเดี๋ยวกัปตันก็จะเอาเรือมารับตรงที่ท่าที่เมื่อกี้ส่งลูกค้าเลยค่ะ ราคาของเราจะบอกว่าเราเซตเป็น standard ทั้งต่างชาติและคนไทยเนี่ยเราให้เป็นราคาเดียวกัน จะไม่ต้องแบบว่าราคาต่างชาติอีกราคาหนึ่งคนไทยราคาหนึ่งเราไม่อยากให้มีปัญหาตรงจุดนั้นนะคะ อยากให้ทุกอย่างเป็น standard อย่างเช่น 1 ชั่วโมง ราคาปกติของเราอยู่ที่ 3,000 1 ชั่วโมงครึ่ง 4,000 แล้วก็ 2 ชั่วโมง 5,500 อยากจะแนะนำไปฝั่งนู้นในประมาณสัก 2 ชั่วโมงกำลังดีนะคะ หรือว่าถ้าจะไปทาง City View จุดหลักๆ ที่เราชอบไปตอนนี้ก็คือจะเป็นวัดอรุณคือที่แรกเลยนะคะ เป็น destination ที่แบบต่างชาติบอกว่าฉันต้องมา เพราะว่าด้วยแบบสถาปัตยกรรมของคนไทยเนี่ยเขาต้องอยากมาถ่ายรูปกับวัดวาอารามอยู่แล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็น ทางคลองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ ซึ่งในคลองเนี่ยก็จะมีแบบทั้งวัดองค์ประธานองค์ใหญ่นะคะ หรือว่าจะมีเป็นบ้านศิลปิน ตลาดน้ำตลิ่งชันสถานที่ต่างๆ ที่คนอาจจะแบบแวะทานข้าวด้วย สุดท้ายก็คือจะเป็นที่ iconsiam ที่เป็นแลนด์มาร์คของแม่น้ำเจ้าพระยาณปัจจุบันของเราก็จะเป็นแบบแล้วแต่ลูกค้าอยากจะทำทริปแบบไหนขอแค่บอกนะคะ แล้วก็จะไปรับแต่ละท่าที่ท่านอยู่อะค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ อาจจะมีทั้งคนไทยอาจจะรู้จักแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ไม่รู้ว่าจะเที่ยวอะไรยังไงเนี่ยอยากให้ลองเปิดประสบการณ์แบบใหม่ดู ซึ่งการท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถือว่าเป็นมีความสวยงามนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ รับลมเย็นๆ แล้วก็ท่องเที่ยวดูวัดดูสถานที่ตอนเปิดไฟช่วงพระอาทิตย์ตกก็ถือว่าสวยมาก เป็นกิจกรรมที่หลีกหนีความวุ่นวายในเมือง มาผ่อนคลายชิลกับครอบครัวอยู่บนเรือของเรา ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สะดวกสบาย ก็อยากจะแนะนำคนไทยแล้วก็มาเที่ยวไทยไทยช่วยไทยด้วยกันค่ะ